ในงานจับคู่สุดหรูที่เต็มไปด้วยทายาทไฮโซ และนักธุรกิจระดับประเทศ ทุกคนต่างจับจ้องไปที่เธอประธานสาวสวยผู้ทรงอิทธิพล แต่แล้ว เธอกลับทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เธอเดินผ่านชายหนุ่มในชุดสูทหรูไปทั้งหมด และเลือกยามหนุ่มคนหนึ่งที่ยืนอยู่เงียบๆบนเวที พร้อมกับเสียงพูดที่ดังขึ้นมาว่าแขกรับเชิญหมายเลข8ไปเดทกับฉันไหมคะ ทุกสายตาเบิกโพลง ความเงียบปกคลุมทั้งงาน แต่นี่คือจุดเริ่มต้นของความรักที่ไม่มีใครคาดเดาได้ หน้าบริษัทที่เต็มไปด้วยผู้สมัครกว่า100คน เบื้องหน้าคือบอร์ดรายชื่อ100งานสุดโหดที่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง ซึ่งแม้แต่หัวกะทิยังลังเล ผู้คนเดินวนไปมา บางคนเลือกอันดับท้ายๆเพื่อความปลอดภัย บางคนถึงกับถอนตัวเพราะมันยากเกินไป และในตอนนั้นเอง ชายคนหนึ่งในชุดเครื่องแบบยาม เดินตรงไปยังบอร์ด ท่ามกลางเสียงหัวเราะและสายตาดูแคลน เขายกนิ้วกดปุ่มแล้ว เลือกอันดับ 1 2 และ 3 ไปอย่างมั่นคง ทั้งห้องเงียบกริบ ไม่มีใครเข้าใจ หาว่าเขาบ้าหรือกล้าเกินมนุษย์ แต่แววตาของเขาแน่วแน่ยิ่งกว่าผู้สมัครคนใด ในห้องประชุมใหญ่ของบริษัทที่ประชุมฉุกเฉิน ถูกเรียกขึ้นอย่างเร่งด่วน ท่านประธานหญิงผู้มีอำนาจสูงสุด นั่งอยู่หัวโต๊ะ โดยมีเหล่าคณะกรรมการ ผู้ถือหุ้นและคู่แข่งเต็ม และหนึ่งในเรื่องสำคัญ คือความสัมพันธ์ระหว่างเธอและยามหนุ่ม เธอถูกกดดันให้เลือกระหว่างตำแหน่งและความรัก และสุดท้ายเธอถูกโหวตให้ออกจากตำแหน่ง แต่มีสิ่งเดียวที่ช่วยเธอได้ คือหลักฐานการมอบตำแหน่งในตู้เซฟ ซึ่งไม่มีใครสามารถเปิดออกได้ ท่ามกลางสายตาของทุกคนในห้องประชุม ตู้เซฟลับของบริษัทที่ไม่มีใครเข้าถึงได้มายาวนาน ถูกนำมาตั้งกลางห้อง เพื่อพิสูจน์ว่ามีอะไรอยู่ในนั้น